ต่อฮะ
พี่มีแข่ง
อุ้ย
วันนี้ไม่มีแล้วมีพรุ่งนี้อีก
แพ้ยัง
วันนี้แพ้หมุนวงล้อแล้วแพ้
อยากได้เรื่องนี้วะ
พี่อ่อนเกิน
ทำไมเด็กอ่านอยู่โคตรอยากได้เลย
เฮ้ย
แต่ว่าแท่น
เข้ามาแล้วขอบคุณครับน้องพลอย
บ้านกูเกิดบ้านเดียวบ้านเดียว
ฉัน
กูเปิดตรงกลางให้บ้านกลางเนี่ย
อุ้ยเหี้ยผีพายมาถึงมันแหกปากเลยอะไรวะน่ะ
ใช่ไปไหนวะ
เปิดตัวเปิดใจไวเกินอ่ะ
น่าจะลั่นอ่ะ
มีใครไปเปิดบ้านตรงศาลายัง
ไม่มีกูเกิดบ้านเดียวกับไอ้เบนซ์น่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กูมาเปิดละกูมาเปิดแล้วกูมาเปิดแล้ว
บ้านตรงโอ่งเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านตรงนี้
มันก็จะโดนแคมป์
บ้านสามใครเปิดยัง
เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว บ้านสามใครเปิดไม่รู้เอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
ไล่ไปตรงกลางแล้ว
มันกลับมาข้างหน้าแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ทำไมชื่อมันตัวใหญ่จังวะ
มันอยู่
ดูชื่อผีดิ
อยู่มันอยู่กูบ้านยาวบ้านยาวบ้านยาว
ยาวขนาดไหนวะ
ยาวมาก
ในบ้านนั้นมีแท่น
ไปปะอยู่บ้านยาวอยู่บ้านยาวบ้านยาว
บ้าน
ไปไหนแล้วไม่รู้ไปไหนแล้วไม่รู้นะ
บ้านสาม
เฮ้ยมันเฟดมันเฟดอยู่กูอยู่กูอยู่
เอาเลยเบนซ์ไปไหนวะใครวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาเลย
อยู่บ้านยาวอยู่บ้านยาวอยู่บ้านยาว
เขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นปิด 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งนั่นไงบอกแล้วมันตามแข่งครับเพราะว่าแข่งเขายังไม่เสร็จไง
มันเฟดไปตรงเครื่องกลางเครื่องตุ่มเครื่องตุ่มเครื่องตุ่ม
ตุ้มมง
ว้ายเฮียมันข่วนกู
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรขึ้นมาวะเนี่ย
F อะไรคือ F
ตีหมดตีหมดตีหมดไม่รู้ไม่รู้ฟักมั้งไอ้เหี้ย อยู่ดีๆกูไปกดอยู่ดีไปกด enter เฉยเลย
ทั้งวัน
เจทั้งวันทั้งวัน
ทั้งวันตรงนี้ไอ้เหี้ย
เออวนที่แช่ผักไป
โอ๊ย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 
เพื่อน
มาตีว่ะ
ลองมา
แจนเจเขาไปแดกข้าวที่ไหนวะตุรกีเหรอ
กูช่วยเพื่อนกูช่วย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 กูกดกดก
เหี้ยมันเฉลียวฉลาดว่ะ
เฉลียวฉลาดเฉลียวฉลาด จะทำอะไรเพื่อนกูจะทำมึงไปดิมึงไปดิ
ไม่
เสียใจ
ไอ้เหี้ยปลาแม่นเหนียวเนี่ย
ไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่น
เอ้ยเจเจ็บแล้วนี่มาไอ้ก๊อฟช่วยดิ
โอ้โหอันตีเลยอันตีเลยอันตีเลย
ไอ้ปาร์ตี้ช่วยอยู่
อันตีเลยอันตีเลยอันตีมาไล่ฆ่ากูมันตีมาไล่
สไลด์สไลด์สไลด์
อุ้ย มากดเกาะ
เฮ้ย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 ไอ้ก๊อฟโดน4 ทีตายนะตัวมึงอ่ะ
ได้กูได้อยู่กูได้อยู่ มึงเชื่อใจกูเชื่อใจกู
ปางขนาดเลยเหรอวะ
ใช่ใช่
อืม
เหมือนเบลเลยอะแต่ว่ามันตีไกลได้อะตัวนี่
โคตรบาง
คือนักแข่งอีสปอร์ตเป็นนักแข่งอีสปอร์ตอยู่
คือแบบแพ้
อ๋อ
ตัวเจนกับไอ้นิพาแพ้ทางผีพายเว้ยเพราะว่ามันตีไกลสี่ทีนอน
นี่อ่ะ ก็ให้หนึ่งเลย
อ๋อ
แลกกันไปเลยกูซัดให้หนึ่งทีแล้วก๊อฟ
ใช่
มันอยู่ไหนพี่
อยู่ตรงกลางบ้านกลาง
โอเค
ตรงนี้ของกู99แล้วนะ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง ถ้ามันเข้ามาบ้านยาวบอกด้วยกูปั่น
เฟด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  เฟดตามกูเฟดตามกู
โอเคโอเค ยาวปะตามยาวไม่จะได้ปั่น
ยาวยาวยาว
สวย
ตรงนี้99แล้วกูตรงไหนยังไม่สวดบ้างไปช่วยสวด
นี่
เออบ้านยาวบ้านยาวบ้านยาว
ตรงเนี้ยยังตรงบ้านโอ่งอ่ะ
อุ้ย
แล้วในบ้านอ่ะในบ้านสามประตูเสร็จยัง
อุ้ยเหี้ย
นั่นแหละบ้านยาวเนี่ยแหละกูวันนี้อยู่
นะครับกูเจอกัน
โอเค
มันมานะโอมลิกี้เคียว
โอ้
โอ้ยโอ้ยอันติด้วยพี่ชาย
เออมาเลยให้มันตีติดมาเลย
เปิดผมเปิดกล่องให้ดีกว่า
อารมณ์พวกแนวเกาะไม่ใช่ไอการ์ตูนเรื่องต้องรอดมัน Survivor อะ Survival Survival
โหการ์ตูนโคตรเก่า
เออ
ไม่เห็นรู้จักเลยวะ
ต้องรอดต้องรอด
อะไรเพื่อน
ต้องรอดมันมี10 กว่าเล่มเองนี่
แต่ภาพแม่งสวยจัด
อุ้ย เกือบแตก
ใช่ครับแผ่นเดียว
ไอสัตว์เรื่องจริงตายไปได้ไอ้เหี้ย
มาก่อนแล้วกัน
เออตรงนี้99แล้วว่ามันครบยังวะ
จะแตกจะแตก
ยัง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 
มันครบยัง ตรงมึงเท่าไหร่อ่ะ
40เอง
ไอ้มานะกูมาบ้านนี้นะ ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เออเออ
เหลือเหลือแค่เนี้ยเหลือแค่เนี้ย
ไอ้กูโดดลงไปกูตายเลยเนี่ยกู
พี่เอกมุด
แท่นกลางเหรอ
ขอรีเลือด
เฮ้ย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 แอบลอยฟรีเหรอ
ใช่ บ้านตุ่มอ่ะ
บ้านตูมบ้านตูมบ้านตูม
เฮ้
บ้านตุ่มตุ้มมงอ่ะ
ยอยู่กู เฮ้ย
ไม่ใครเจออยู่
กูก่อนเอ้ยอันตีอันตีอันตี
เฮ้ยกดตีเฮีย มึงก็มาดิวะ
มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลาง
ไอ้หนูน้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจเจเจผีมา มาตามไปเว้นไปปั่นเดี๋ยวกูดูให้
ไม่มา
เออกูเล่นให้กูเล่นให้กูเล่นให้ตรงบ้านเดี่ยวอ่ะโอเคปะ
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้ เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้ อยู่บ้านเดี่ยวไปยาวๆเลย
<laughs> เล่นไปเล่นไปจะเสร็จแล้ว
เล่นให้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 ตรงบ้านเดี่ยว เฮ้ยใจเย็น
มีคนเอายาไปแอบในน้ำเปล่าวะ
ให้มาที่มึงมากลางอะไรตรงนี้วะเฮ้ย
นี่ไง
ใจเย็น
มาแล้ว
จะเสร็จแล้วกูจุดแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยมันปลาโดนว่ะ เสร็จยังติดเลย
กู กูกูกู
พี่เอกจุดเลย
โยนของให้
ได้
ติดเลย อะไรหนุ่ม
เอ้ย เออแม่งเป็นโมโหอะไรของแม่งวะ
มันโมโห
หุ้ยกล่อง ตุเลงตุเลงตุเลง
เมื่อกี้เอากูใหญ่เลยนะเมื่อกี้เอากูใหญ่เลยนะ
เฮ้ยเสียงอะไรของมันวะน่ะไอ้เหี้ย
ตุเลงตุเลงตุเลง
ตันให้หน่อยพร้อมต่อยสุด
เฮ้ย
นี่
อยู่ไหน
เข็มฉีดยาเหรอเพื่อน
อยู่ที่นี่ โอเคโอเคโอเค
อยู่ไหนเดี๋ยว
อ๋อ
ตามให้
เอ้าโดนสตาร์ไปคู่เลยเหรอ
ไปพี่ชาย
เฮ้ยกูผลักมันไว้อยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
โอ้ย
อยู่บ้านกลางฟาดโอ้โหมีแต่ไม้
เปิดจอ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 อยู่เปิดจออยู่
เปิด
ถ้า
ตันหน่อยตันหน่อย
กออยู่เปิดกออยู่
ตายอะอะไร
ตันหน่อยตันหน่อย
ตันมันตันมันสวยสวยสวย
อืม
เออ
สวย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 เออเกม
อืม อืมอืมอืมตัวนี้มันยังทำไม่ได้เลยไอ้เฮียรีสเตรีอะไรของมึงอะ
มาแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูปสว่าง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 
น่าจะเป็นบั๊กไอตัวคนคุกอะ ตัวคน
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
กูมีตันกูมีตัน
เออ
มันอยู่ไหนบ้านเดียวมันอยู่บ้านเดียวบ้านเดียว
มันเอากูมันเอากู
กูตันได้กูตันได้
เฮ้ยมาเล่นลิ้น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 มา
เอา
มึงเล่นลิ้นเหรอมึงเล่น
เล่นลิ้น
เอาดิเอาดิ
ลิ้นเหรอ
สอนแคบสอนแคบติดแคบ
ไม่มี
เล่นลิ้นเหรอ เล่นลิ้นเหรอ
เออเดินไม่ได้เลย
เล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเหรอ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบุฟเฟ่บุฟเฟ่
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้
แล้วเปิดของอยู่แล้วครับ
มีไม้เรียว
เฮ้ย
กู
บรรจุ
มีสเต็ปอันนี้
บรรจุของ
เฮ้ยโอ้โหคนกูพอดี
ทุกคนอย่างเงี้ยถ้าเรา99ไว้ใช่ป่ะพอผีมาเรากดใส่ปุ๊บมันจะเต็มเห็นป่ะสเต็ปเนี้ย
โอ้โหจิ้มกูแล้ว
อะไรกู
ทำได้
เอ้ยกูติดแต่สิ่งตรงนี้ให้เบนซ์ตรงที่มันเพิ่งผ่านมาเลยอ่ะ
อู้ ไม่ได้
สายสิญจน์ไว้99แล้วให้พี่วิ่งมา
เฮ้ย
ไอ้เบนซ์ไอ้เหี้ยมันจะเสร็จแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยหูจุกจุกไอ้เหี้ยจุกจุก
<laughs>
จะเสร็จอยู่แล้วอ่ะไม่ใช่นิดเดียวเองอ่ะ ก็ โอ้ยเฮ้ย
ลองสายสิญจน์ไว้99ดิแล้วออกแล้วก็เข้ามาใส่ใหม่
มึงเอามาดิวะ มึงโอ้ยมันกดก็ยกหลบยกหลบมัน
เออ
กดอันติไปแล้วไม่มีอันติแล้ว
ต้องที่เดิมนะพี่
กินยาแป๊บ
ต้องที่
ต้อง
ตาย
เดิมป่ะไหวป๊อปว่าที่อื่นไม่ได้
ใช่ต้องที่เดิมต้องที่เดิมต้องที่เดิม
โอ้โหตัวขดเลยว่ะ
เราที่แกะไม่ทันโอเคครับ
ปวดท้อง
ทำไมตอนผีพังประตูมันติดสตัน
บิดเบี้ยวอ่ะ บอกเลยว่าบิดเบี้ยว
ตายห่าไปบ้าง
ถ้าเรายืนอยู่หลังประตูแล้วผีพังเข้ามาเราติดสตันนะ
เออใช่ใช่ใช่
ยืนเชียร์อย่างเงี้ยไม่มี
อย่าไปยืนชิดบางคนแม่งยืนชิดแบบเราจะรอตีไงยืนใกล้เกิน
โอ้โหเขาเวลสองเอง
ใช่เหรอวะ
แกล้งผีเกินใครได้คะแนนสูง
เขาไล่ฟาดแบบ
<laughs> เดี๋ยว
เร็ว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 เดี๋ยวเซิร์ฟปิด
ลากแม่นกว่าจานจีอีกไอ้เหี้ย เดี๋ยวฝั่งบ้านเดียวฝั่งบ้านเดียวเปิดให้
เดี๋ยวผมเปิดสามประตูให้มา
โอเค
ไม่ได้วันนี้ใช่ใช่เติมเงินอยู่
กูเปิดศาลากูเปิดศาลาเฮ้ยโอ้โหกูเกิดบ้านเดี่ยวว่ะศาลาไม่มีคนไปน่ะ
มา เปิดแล้ว สามเปิดแล้วสามเปิดแล้วเหรอ
มึงวิ่งไปศาลาก่อนเลย
บ้านเดียวเปิดหมดแล้ว
กูเปิดตรงศาลาหมดแล้วศาลาเราเปิดหมดแล้ว
ดาราคนเต้าเหรอดาราคนเต้าเหรอเฮ้ยกู
โอเคโอเค
เติมของอ่ะ
ได้เก็บยาวลางดีว่ะลางดีว่ะ
เดี๋ยวกูจะจำไว้ว่าเข็ม
เขาขิงกันเหรอขิงอะไร
เติมเก่ง
เฮ้ยกูโดน
กูมีทูบผีตัวอะไรเจน
ขิงเรื่องอะไรครับ ดูแบบฟังแต่เสียง
ไม่รู้มีแต่เสียงซาว
ก็มันไม่มีคนพิมพ์เลยไง
ใครมาวะ
ตัวอะไรวะ ใจมันเต้นมันไล่พังตู้อยู่นะตู้ตรงไอ้บ้านสามประตูอะ
น่าจะเบลปะ
น่าจะเบลไม่มีเสียงคัตเตอร์ว่ะ
พลายเหรอคนคุก
เฮ้ยคนคุกไอ้เหี้ยตกใจเลยสัตว์มาพันตรงนี้
เฮ้ย
มาแล้วเปิด
บอกแล้ว
มึ
คนคุก
ก็ได้ยินเสียงคัตเตอร์
งเปิดเครื่องข้างในก่อนดิ
เออกำลังอยู่
กูเอง กูมีทูบ
มันมีเครื่องข้างในกับเครื่องตรงศาลาเลยนะเว้ยเนี่ย
เฮ้ยกูมีกูตะปู กูตะปู ฟังนะกูได้ตะปู
เอาเครื่องข้างในก่อนเอาเครื่องข้างในก่อน
พร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมเลยมีตะปู
เออมันมาป่ะมึงดูดิ
เดี๋ย วดูให้เดี๋ยวให้
เสียงมันใกล้ๆอ่ะใกล้มากอ่ะ
ยัง
มาดิอยู่นี่ไอ้สัตว์อยู่กู ไอ้ยดึงไม่โดน ไล่กูไล่กูกูลากมาไล่กูลากมากูลากมาให้กูลากมาให้
ไอ้เบนซ์ลากไป สวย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 
ไอ้เหี้ยเบนอยู่นี่ว่ะ
ลากไปกลางแล้วมั้ง
ไปไอเจ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กูลากมาทางที่เดี่ยวๆเลย
ตรงกลางมีกล่องทองไอเจตรงกลางมีกล่องทอง
อะไร
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่
ตรงกลางมีกล่องทอง
เออแป๊บนึง
โอ้โห
ไอ้ตรงสะพานให้กูติดปะให้กูใส่ปะเนี่ยตรงสะพานอ่ะ
ไล่กูอยู่กูเล่นให้ตรงนี้กูเล่นให้ตรงนี้เคปะ
โห สะพาน
อย่างนั้นกูใส่สะพานด้วยนะ
สะพานไหนพี่
เล่นยาก
ทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
ตรงกลางอ่ะพี่ตรงกลางอ่ะได้ไอ
ทิ้งไปแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
สายสิญจน์ให้นะสายสิญจน์ให้
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่
สายสิญจน์ประตูให้ประตูหน้าน่ะ
ตรงกลางใส่ไม่ได้ว่ะเบนมันเล่นอยู่ใส่ตรงนี้
เจมึงมาสวดตรงนี้ดิ
ใส่สะพาน
อะไรนะ
มาสวดตรงนี้หน่อยเดี๋ยวกูดูให้ถ้า
ได้
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูอยู่ไก่เบนไม่ต้องดู
อยู่กับกูอยู่กับกูเนี่ย ทิ้ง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 แล้วทิ้งแล้ว
เดี๋ยวสวดสอง
มาเดี๋ยวกูดูให้
ประตูนี้มัน
มันมาเพื่อนมันมา
โดนสายสิญจน์โหดีนะติดไว้
สวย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 มึงล่างมันไว้
เดี๋ยวกูลากให้เดี๋ยวกูลากให้
มัน
ตีได้อะไร
มึง
ยังเปิดไม่เสร็จเลย
มันมาตรงกลางมันมา
เฮ้ยมันหาไม่เจอมัน
ตะปู
ตรงกลางมัน
หลุด
เอาลงไปใส่เอาลงไปใส่
มาตรงกลาง
โคตรรู้ง่ายอ่ะ
มันอยู่บ้านยาวมันอยู่บ้านยาวอยู่บ้านยาวอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลาง
หาไม่เจอหาไม่เจอโอเคโอเค
อยู่ตรงกลางนะ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
กู
ตัวนี้เหมือนจะไม่ค่อยช่ำนะ
ต้องสวดตรงกลางก่อนอ่ะ ได้อยู่พอได้เล่นอยู่
มันไปบ้านยาวบ้านยาวบ้านยาว
ไม่เลียวไม่เลียวเฮ้ยยาเยอะยาเยอะยาเยอะเนี่ยตรงนี้ก็มียา
ทุบมันทุบมันทุบ
ยาเยอะยาเยอะ กูจอบ
อยู่ตรงกลาง มันโดนน้ำเหนียวกู
ปักทูบอยู่ตรงนี้อย่าให้มันมานะจะเสร็จแล้ว
กดเกาะ
น้ำเหนียวยี่อะไรวะน้ำเหนียวอะไรวะ
ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
สวดได้ปะเนี่ย
ไล่ลงไปกูปักทูบต่อกูปักทูบต่อสวดได้สวดได้สวดได้
สวดนะ
กูลากไว้ตรงกลางกูลากไว้ตรงกลาง
มันดึงไปแล้วมันดึงไปแล้วมันดึงไปแล้ว
กูดึงก๊อฟไปแล้ว
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อีกอันหนึ่งอยู่ไหนศาลาเหรอใช่ป่ะ
วันนี้ในทัวร์แข่งเกิดอะไรขึ้นกับจานเจ
กำลังเล่นศาลาพี่ตรงนี้ตรงนี้
อยู่ตรงกลางกับกูอยู่ตรงกลางกับกู
เหรอครับ จานเจหนีจานเจจุกครับจานเจจุกวันนี้
อุ้ยโอ้ตีไม่โดนได้ไง
กูสวดอยู่นี่ ในบ้านเสร็จปะ
กูจะโดนดึง
ยังครึ่งหลอด
ต้อง99ไว้นะอย่าติด
อยู่กูตรงนี้
ตัวนี้เหมือนจะไม่ค่อยช่ำอ่ะ
เพราะตรงเครื่อง เพราะเครื่องตรงนู้นอ่ะมันก็นี่เหมือนกัน
ไม่ค่อยช้ำไม่ค่อยช้ำไม่ค่อยเฟดไม่ค่อยเฟดดึง
โหสายแม่ง
เขาไล่ใครแล้วไล่ยาว
อยู่กูอยู่กู มันวิ่งตามอ่ะไอเนี่ยวิ่งตามอ่ะ
สายแม่ง เลยวะ จะ99แล้ว
กูลากมาแถวแถว
99 กันแล้ว
เดี๋ยวแถวศาลานะ
เรียบร้อยแล้ว99แล้วฮัลโหล my friend
อยู่ศาลาอยู่ศาลา บอดบอด บอดแสบ
บอสแซ่
บอดแสบ
ทำไมถึงต้อง99เครื่องไว้จะได้ไม่โดนโตนะครับ
กอล์ฟทิ้งมึงแล้วกอล์ฟเอากู
เออมาได้พี่เอกพี่เอกตรงนี้99ยัง
ยาวเลย
ไม่มีตรงนั้นยังเพิ่งนี่เอง
มาศาลาปั่นศาลา
99ไว้1
อยู่ตรงกลาง
992แล้วมั้งใช่ปะ
มันดึงขึ้นไปไม่ได้แล้วใช่ไหมไอ้ศาลาตรงเนี้ย
อุ้ยเฮียกดผิด
โอ่งกูจะมุดโอ่งดึงมาแล้วนะดึงมาแล้วเบนซ์มานะเบนซ์
สายเดียวเอลอย
มันดึงมาแล้วมันดึงมาแล้ว
กางเกงแดงเปล่าสายเดี่ยวสีขาว
ฟาร์มของให้แล้ว น่าจะเหลือแค่เดียวนะตอนนี้
เอากูมา
หยุดให้แล้วพี่
ออกไป
เฮ้ยเหี้ยได้ไงอ่ะกันตันเหรอ
มันมีโล่อะมันโดนแล้วมีโล่อะ
ตี ตีแล้วตีแล้ว
เฮ้ยส่วนตรงนี้ไม่ได้ให้มันเอาล่างไปที่อื่น
กูเหลือศาลาจะ99แล้ว
ได้เดี๋ยวลงล่างให้เดี๋ยวลงล่างให้
มีเครื่องไหนอีกบ้านยาวอ่ะบ้านยาวเต็มยัง
บ้านยาวจะเสร็จแล้ว
โอ้ยเหี้ยงโดนอีกอะไรวะ
ไอ้บ้านกลางไอ้บ้านตรงบ้านเดี่ยว
ไปแล้วมันหลุด
ที่นี่แหละปอดปะเนี่ยนิพ
ลง
ติดเลยก็ได้นี่ติดป่ะไอ้ก๊อฟของมึงเท่าไหร่
า
เฮ้ยติดเลยติดเลยแล้ว
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
90แล้ว
โอเคกูไปติดในบ้าน
เสร็จในบ้านเลยบ้านเสร็จแล้ว เฮ้ยกูมีสายสิญจน์กูมีสายสิญจน์เพื่อนไมเฟน
เอ้าออก
อ้าว ออกไอ้เหี้ย
ผีออก
No
กูติดยันใส่หน้าปุ๊บมันออกเลย คืออะไรอ่ะ
No มันไม่ไหวไง
มันไม่ไหว
เวลหนึ่งมันนะ
ไม่ไหวมี perk อยู่
ตึง
เวล 11
มี perk นี่ไงพี่ต้องซื้อ perk เนี้ยป้องกันอัตโนมัติอะ
ไหนวางฝั่งไหนว่ามา
ตึง
โอเค ไอสัตว์เอ้ย
ซื้อแล้ว แล้วกูจะฮุกโดนไหมแค่นั้นเองพวกนี้
จะฆ่ายักษ์อยู่แล้ว
กูละเชื่อเลยไม่
พี่ก็รู้ว่า